สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รับชมช่อง บ่าวชนคนเกษตรอยู่นะครับก่อนจะรับชมคลิปนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่บ่าวชนอัปเดตลงในแต่ละครั้งให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็เป็นคลิปดีๆมีสาระเพื่อสิทธิประโยชน์ของพี่น้องชาวไร่อ้อย พี่น้องชาวไร่อ้อยฟังด่วน สอนเปิดจดทะเบียนปี สองพันห้าร้อยหกสิบสามทับหกสิบสี่ ให้กับชาวไร่อ้อยและหัวหน้ากลุ่มครั้งที่สองประจำปี หกสาม นะครับ ซึ่ง สำหรับคลิปนี้นะครับก็เป็นคลิปดีที่นำมาฝากท่านผู้ชมทุกท่านให้พี่น้องชาวไร่อ้อยฟังให้ดีเตรียมตัวให้พร้อมนะครับ ทางสอนเปิดจดทะเบียนปี หกสาม ครั้งที่สองเพื่อมอบสิทธิประโยชน์ดีๆให้กับ เกษตรกรชาวไร่อ้อยโดยจะเริ่มให้บริการจดทะเบียนตั้งแต่วันที่ สองถึงสามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เว้นวันหยุดราชการนะครับระหว่างเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีโดยสามารถยื่นคำร้องขอจดทะเบียนได้ที่เขตบริหารอ้อยและน้ำตาลทราย เขตที่หนึ่งถึงเขตที่แปดและหน่วยประจำโรงงานน้ำตาลทั้งห้าสิบเจ็ดแห่งทั่วทั้งประเทศไม่เสียค่าธรรมเนียมใดๆทั้งสิ้นนะครับ ซึ่งสิทธิประโยชน์ที่พี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยจะได้รับจากการจดทะเบียน นะครับซึ่ง ขอให้พี่น้อง จดทะเบียนให้เรียบร้อยกับสอนจะมีบัตร สอนนะครับบัตรจากสำนักงานคณะกรรมการอ้อยและน้ำตาลทรายนะครับหรือบัตรสอนให้กับพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยที่จดทะเบียนนะครับ เพื่อรักษาสิทธิประโยชน์ที่ท่านจะได้รับ คือ สิทธิ ประโยชน์ที่จะได้รับ คือสิทธิในการส่งอ้อยเข้าโรงงานน้ำตาลอย่างถูกต้องและเป็นไปตามที่กฎหมายกำหนด สอง ได้รับเงินค่าอ้อยเพิ่มขึ้นกรณีที่การประกาศราคาอ้อยขั้นสุดท้ายมากกว่าราคาอ้อยขั้นต้น สาม ได้รับการสนับสนุนและการให้ความช่วยเหลือต่างๆจากภาครัฐอาทิเช่นโครงการเงินช่วยเหลือเกษตรกรชาวไร่อ้อยเพื่อซื้อปัจจัยการผลิตที่รัฐบาลให้ความช่วยเหลือ โดยเฉพาะเกษตรกรชาวไร่อ้อยรายเล็กรวมถึงโครงการส่งเสริมสินเชื่อเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตอ้อยอย่างครบวงจรนะครับ ซึ่งพี่น้องชาวไร่อ้อยที่ปลูกอ้อยนะครับก็ควรไป จดทะเบียนกับสอนให้ถูกต้องเรียบร้อยนะครับไม่ว่าจะเป็นรายเล็กรายใหญ่นะครับโดยเฉพาะพี่น้อง ชาวไร่อ้อยรายเล็กนะครับที่ท่านจะได้รับสิทธิประโยชน์แม้ท่านจะขายอ้อย ขายขาดให้กับหัวหน้ากลุ่มหรือขายตามร้านรับซื้ออ้อยนะครับ ที่ไม่ได้ ส่งโรงงานน้ำตาลโดยตรงนะครับ ท่านก็จะได้รับสิทธิประโยชน์ ที่ทางภาครัฐช่วยเหลือเหมือนกับพี่น้องเกษตรกรท่านอื่นที่ได้รับจากโครงการต่างๆที่ภาครัฐช่วยเหลือหากท่านจดทะเบียน กับ สอนเรียบร้อยนะครับเช่นโครงการเยียวยาเกษตรกรเหมือนปีที่ผ่านมานะครับหากท่านไม่ได้จดทะเบียนกับ สำนักงานคณะกรรมการอ้อยและน้ำตาลทรายนะครับท่านก็จะไม่ได้รับสิทธิประโยชน์นั้นจากทางภาครัฐนั่นเองนะครับดังนั้นพี่น้องก็ควรจะใส่ใจและจดทะเบียนให้เรียบร้อยนะครับสอบถามกับศูนย์ส่งเสริมประจำโรงงานน้ำตาลแต่ละแห่งที่ท่านอยู่ใกล้นะครับโรงน้ำตาลที่ท่านอยู่ใกล้นะครับท่านก็สามารถไปขอจดทะเบียนได้เลยที่ ศูนย์ประจำโรงงานน้ำตาลทั้งห้าสิบเจ็ดแห่งทั่วทั้งประเทศนะครับหรือสามารถโทรสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เบอร์ ศูนย์ สอง สอง ศูนย์ สอง สาม สอง เก้า ศูนย์ นะครับ ก็อย่าลืมนะครับพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยเพื่อรักษาสิทธิประโยชน์ของท่านนั่นเองนะครับหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับก็อย่าลืมติดต่อสอบถามทางศูนย์ส่งเสริมประจำโรงงานน้ำตาลแต่ละแห่งที่ท่านอยู่ใกล้นะครับ ท่านก็จะได้ไม่เสียสิทธิ์ที่ทางภาครัฐจะช่วยเหลือในปีต่อไปนั่นเองนะครับ ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ชมคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้บ่าวซนได้ทำคลิปดีๆมีสาระมาฝากท่านผู้ชมทุกท่านนะครับขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ